สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมเช่นเคยครับ กับอาจารย์โอเล่บ้านนานะครับ วันนี้ก็มาตามกันต่อครับสำหรับแนวทางหวยลาวพัฒนานะครับหวยลาวพัฒนา ประจำวันที่ 18 มีนาคมนะครับ ประจำวันที่ 18 มีนาคม 2567 นะครับ ของวันที่ 18 มีนาคมผมก็จะให้เด่นอยู่ที่ 893 นะครับ 893สำหรับชุดเด่นนะครับ 893 นะครับ ก่อนอื่นนะครับทุกอย่างเป็นเพียงแนวทางนะครับ ทุกอย่างเป็นเพียงแนวทางสำหรับแนวทางหวยลาวพัฒนานะครับหวยลาวพัฒนาประจำวันที่ 18 มีนาคมนะครับ ย้อนกลับไปดูผลรางวัลของวันที่ 15 มีนาคมกันก่อนนะครับ วันที่ 15 ผมหวยออก 675488 นะครับ 675488 ที่ออกไปนะครับ ผมก็ให้เด่น 2 3 4 นะครับ ก็เข้าเด่น 4 นะครับ แล้วก็เข้า 4554 นะครับ ตรงนี้ครับ กลุ่มสูตรก็เข้าอยู่ระหว่างนี้นะครับ ทุกคน ท่านผู้ชมนะครับ ของหวยลาวพัฒนานะครับ ก็เข้าเป็นงวดที่ 4 ติดแล้วนะครับ งวดที่ 4 นะครับ ก่อนอื่นก็ทุกอย่างก็เป็นเพียงแนวทางนะครับโปรดพิจารณากันด้วยนะครับ มาดูของวันที่ 18 มีนาคมนะครับ วันที่ 18 มีนาคม 2567 นะครับสำหรับสูตรนะครับสำหรับสูตรผมก็ให้เด่น 893 นะครับ 893 อยู่ในกลุ่มสูตรนะครับ ก็อยู่ประมาณนี้ครับทุกคน กลุ่มสูตรนะครับ 893 นะครับ เลขเด่นนะครับ 893 ประจำวันที่ 18 มีนาคมนะครับ 18 มีนาคม 2567 นะครับ เลข 3 ตัวนะครับก็จะมี 893 886 808 826 นะครับสำหรับ 3 ตัวบนนะครับหวยลาวพัฒนาประจำวันที่ 18 มีนาคมนะครับ เลข 2 ตัวบนล่างนะครับ ก็จะมี 89 83 93 80 86 85 88 82 26 33 99 นะครับสำหรับแนวทางหวยลาวพัฒนาประจำวันที่ 18 มีนาคม 2567 นะครับ ทุกอย่างเป็นเพียงแนวทางนะครับ ทุกอย่างเป็นเพียงแนวทางสำหรับแนวทางหวยลาวพัฒนานะครับหวยลาวพัฒนา ประจำวันที่ 18 นะครับ ใครที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับสำหรับแนวทางหวยลาวพัฒนานะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ